องค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกเนี่ย เกิดจากความร่วมมือของประเทศต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน หรืออยู่ต่างภูมิภาคกัน โดยให้ความร่วมมือในการค้าการลงทุนด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เอื้อผลประโยชน์ต่อกัน อย่างที่เราคุ้นๆ ก็จะมีอาเซียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีองค์การอะไรบ้างที่เขาร่วมมือกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น
สหภาพยุโรป หรือ อี ยู ความเป็นมาและความสำคัญ สหภาพยุโรปเดิมเรียกว่า ประชาคมเศรษฐกิจยุโรป มีวัตถุประสงค์เพื่อวางรากฐานความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรป เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ นโยบายการค้า ยกเลิกภาษีศุลกากร การจำกัดปริมาณ ค่าธรรมเนียมการนำเข้าและส่งออก นโยบายด้านการเกษตร ประกันรายได้ให้แก่เกษตรกร นโยบายด้านการเงิน สร้างหน่วยเงินตรายุโรป หรือเงินยูโร องค์การการค้าโลก หรือ World Trade Organization ความเป็นมาและความสำคัญ องค์การการค้าโลก เป็นองค์กรที่พัฒนามาจากข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยพิกัดอัตราภาษี เป็นเวทีในการเจรจาลดอุปสรรคและข้อกีดกันทางการค้า นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ ห้ามใช้มาตรการจำกัดการนำเข้าและส่งออกทุกชนิด ประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นสมาชิกคือ ส่งสินค้าและบริการไปยังประเทศสมาชิก โดยลดอุปสรรคและข้อกีดกันทางการค้า เช่น ไม่เสียภาษี กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน Organization of the Petroleum Exporting Countries หรือ โอเปก ความเป็นมาและความสำคัญ กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน หรือ โอเปก มีประเทศผู้ก่อตั้งคือ ซาอุดิอาระเบีย อิรัก อิหร่าน คูเวต และเวเนซุเอลา มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานงานด้านนโยบายน้ำมันระหว่างประเทศผู้ผลิต นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ กำหนดโควตาการผลิตแก่ประเทศสมาชิก เนื่องจากจำกัดปริมาณการผลิตและไม่มีการแข่งขันในตลาด ทำให้สามารถกำหนดราคาน้ำมันในตลาดโลกได้ ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ North American Free Trade Agreement หรือ นาฟฟา ความเป็นมาและความสำคัญ นาฟฟาเป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือ คือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ ยกเลิกภาษีศุลกากรระหว่างกัน ยกเว้นสินค้าเกษตร ขยายโควตาส่งออก ป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ระงับข้อพิพาทด้านสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และความปลอดภัย คุ้มครองสินค้าทางการเกษตร ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี ความเป็นมาและความสำคัญ ประชาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้พัฒนาเป็นประชาคมอาเซียน มีความมุ่งหมายเพื่อร่วมมือกันพัฒนาให้อาเซียนมีความเจริญทั้งในด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน สร้างอาเซียนให้มีความสามารถในการแข่งขันทางการค้าระดับสูง พัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมกันระหว่างประเทศ เชื่อมโยงเศรษฐกิจโลก ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย อาเซียน Development Bank หรือ เอ ดี บี ความเป็นมาและความสำคัญ เอ ดี บี เกิดขึ้นจากการตระหนักในความล้าหลัง และศักยภาพในการเติบโตของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ ช่วงแรก เอ ดี บี สนับสนุนเงินทุนในการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่น คมนาคม สื่อสาร การเกษตร ปัจจุบันให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิต ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ส่วนหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจาก เอ ดี บี จึงทำให้ก่อสร้างแล้วเสร็จ
เขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย Indonesia Malaysia Thailand Gold Triangle หรือ ไอ เอ็ม ที จี ที ความเป็นมาและความสำคัญ ไอ เอ็ม ที จี ที เป็นการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ระหว่างภาคใต้ของไทย ภาคเหนือของมาเลเซีย และเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ การใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นความร่วมมือในการผลิต การส่งเสริมการลงทุน และการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสร้างเสริมความสามารถทางเศรษฐกิจ กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก Asia Pacific Economic Cooperation หรือ เอเปค ความเป็นมาและความสำคัญ เอเปค ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจ เพื่อให้การค้าโลกมีการเปิดเสรีมากขึ้น อีกทั้งยังถ่วงดุลอำนาจของสหภาพยุโรป นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ เปิดเสรีทางการค้า อำนวยความสะดวกทางการค้าการลงทุน ร่วมมือด้านเศรษฐกิจและวิชาการ ลดอุปสรรคทางการค้า ส่งเสริมความร่วมมือด้านการเงินการคลัง ในการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ International Monetary Fund หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ความเป็นมาและความสำคัญ ไอ เอ็ม เอฟ เกิดขึ้นจากการประชุมที่เมืองเบรตตันวูดส์ และมีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทำหน้าที่สนับสนุนความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศ นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ ดูแลเศรษฐกิจรวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางการเงิน และความช่วยเหลือทางวิชาการแก่ประเทศสมาชิก โดยผ่านโครงการเงินกู้ประเภทต่างๆ โดยจะให้กู้เงินมาฟื้นฟูเสถียรภาพ และแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจในระยะสั้น ซึ่งแตกต่างจากธนาคารโลกที่ให้กู้ระยะยาว การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา United Nations Conference on Trade and Development หรือ อันทราด อันทราดเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ เกิดในช่วงประชาคมโลกเผชิญกับปัญหาความแตกต่างระหว่างประเทศที่พัฒนา กับประเทศที่กำลังพัฒนา นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ เชื่อมโยงด้านการพัฒนาเข้ากับการค้าระหว่างประเทศ ให้ความสำคัญมิติการพัฒนา เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศกำลังพัฒนา ให้พร้อมและทันต่อการแข่งขัน ในเวทีเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลก นักเรียนคนไหนที่ต้องการจะทบทวนก็สามารถเปิดดูซ้ำได้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ